สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกการไต่สวนคดีสำคัญที่กำลังเป็นที่จับตาอย่างมาก นั่นคือ คดีทักษิณ ชินวัตรกับการรักษาตัวบนชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งขณะนี้เข้าสู่กระบวนการไต่สวนชั้นศาลในครั้งที่ สิบสี่ แล้วครับ ประเด็นของคดีนี้คืออะไร ประเด็นสำคัญคือ การที่นายทักษิณ ชินวัตรซึ่งถูกตัดสินจำคุกในหลายคดี ได้รับอนุญาตให้ไม่ต้องอยู่ในเรือนจำ แต่กลับเข้ารับการรักษาอยู่บนชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจ ตั้งแต่วันแรกที่ถูกส่งตัวเข้าสู่กระบวนการคุมขัง ฝ่ายที่ยื่นคำร้องต่อศาลฎีแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเชื่อว่า การอนุญาตให้รักษาโดยไม่ได้เข้าเรือนจำแม้แต่คืนเดียว อาจมีความไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงขอให้ศาลไต่สวนข้อเท็จจริง ว่ากระบวนการนั้นมีการแทรกแซงจากนักการเมืองหรือไม่ การไต่สวนครั้งที่ สิบสี่ มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ศาลนัดไต่สวนพยานสำคัญ ห้า ปาก ซึ่งล้วนแต่เป็นแพทย์และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์ ศาลต้องการพิสูจน์ว่า อาการของนายทักษิณมีเหตุผลเพียงพอที่จะไม่ถูกส่งไปเรือนจำหรือไม่ กระบวนการอนุญาตมีคำสั่งจากนักการเมืองหรือผู้มีอำนาจเหนือกฎหมายหรือไม่ รายละเอียดทางการแพทย์ตรงกับสิ่งที่ปรากฏในรายงานราชทัณฑ์หรือไม่ วิเคราะห์เชิงกฎหมายและผลกระทบ หากศาลเห็นว่าไม่มีเหตุอันควรตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่รัฐผู้อนุมัติอาจมีความผิดฐานละเว้น อาจขยายผลถึงรัฐมนตรีหรือผู้บริหารในรัฐบาลชุดนั้น หากศาลเห็นว่าการรักษามีความจำเป็นจริง นายทักษิณจะรอดพ้นจากคดีนี้ แต่ภาพลักษณ์ของระบบยุติธรรมอาจยังถูกวิพากษ์ ข้อขัดแย้ง สิทธิส่วนบุคคล วอร์ซัส ความยุติธรรมสาธารณะ ทีมทนายทักษิณอ้างว่า ประวัติการรักษาเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ขณะที่ฝ่ายผู้ร้องเรียนชี้ว่า เมื่อใช้ทรัพยากรของรัฐต้องเปิดเผยเพื่อความโปร่งใส นี่ไม่ใช่แค่คดีนายทักษิณ แต่คือบทพิสูจน์ศักดิ์ศรีของกระบวนการยุติธรรมไทย ว่าจะสามารถวางบรรทัดฐานใหม่ให้กับการปฏิบัติต่อนักโทษพิเศษได้หรือไม่ จะเอื้อมถึงคนใหญ่คนโตได้จริง หรือจะหยุดอยู่แค่เจ้าหน้าที่ชั้นล่าง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้ครับ หากต้องการติดตามคำตัดสินของคดีนี้แบบสดๆ อย่าลืมกดติดตามเราไว้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ